โอเคนะครับ นี่ก็ อย่าให้ นำลิงก์นะครับ นี่จะเป็นวิธีการวิเคราะห์เรื่องของต้นไม้ปัญหาแล้วก็ บันไดผลลัพธ์นะครับ เป็นในรูปแบบของ Google Sheet ซึ่ง จะทำให้เราก็คือเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็สามารถ ดูข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ แล้วก็พี่เลี้ยงก็จะดูข้อมูลแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ก็อันดับแรกก็จะเอา Copy ตัว คัดลอกตัวเนี้ยตัวลิงก์เนี้ยเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็กดวางเข้าไป นะครับ อันนี้จะเป็นของ ผลิตและบริโภคผักม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานนะครับ ซึ่งแต่ละลิงก์จะไม่เหมือนกันนะครับ ลิงก์นี้ก็ ทุกคนที่มีลิงก์นี้ก็สามารถที่จะ แก้ไขข้อมูลได้และก็ จะลบข้อมูลก็ได้นะครับ อันนี้ผมได้ให้สิทธิ์ทุกท่านในการแก้ เป็น Auditor ได้นะครับ ก็ ระวังนะครับ อันนี้ มาดูก่อนนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อันนี้จะเป็นต้นไม้ปัญหาจะมีอยู่ชีตประมาณ สี่ห้า ชีต ต้นไม้ปัญหานะครับ ปรับให้เป็นอันนั้นจะได้เห็นกว้างๆ ก็เป็นการดัดแปลงจากต้นไม้ตัวจริงที่อยู่เป็นเป็น เป็นต้นไม้ก็คือตัวด้านบนที่เป็นใบนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อผลกระทบด้านสุขภาพ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาด้านผลกระทบด้านสังคม และก็เศรษฐกิจนะครับ ซึ่ง ผมได้เอาข้อมูลบางส่วนที่ ทุกท่านได้คีย์เข้าไปใน Google Form แล้วเข้ามาใส่นะครับ แต่ มันจะมี สิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมก็คือปัญหาด้านสุขภาพ ใน Google Form นั้น ส่งเข้ามา ผลกระทบ ข้อละหนึ่ง ด้านละหนึ่งข้อเองนะครับ ก็ต้องมีต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม อย่างเช่น ข้อมูลด้าน นะครับผลกระทบด้านสุขภาพ คนในชุมชนมีอาการแพ้สารเคมีบ่อยครั้ง ในช่วงเวลาที่มีการบริโภคผักสาร บริโภคผักที่มีสารเคมีตกค้างนะครับ ก็ แต่ถ้า รบสตสามารถมีข้อมูลเรื่องของการเจ็บป่วยด้วย ผื่นแพ้เนี่ย ก็จะเป็นการดีก็คือเราอาจจะ ขอข้อมูลจากรพสตว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น มีผู้ป่วยที่เข้ามารักษาด้วยอาการ แพ้ บ้างไหมหรือจำนวนเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลนี้น่าจะได้จากรพสตนะครับ ถ้ารพสตที่ดำเนินการในเรื่องของตรวจ เลือดสารเคมีนะครับ ก็สามารถเอาข้อมูลนั้นเข้ามาได้นะครับ ข้อมูลด้านสุขภาพทั้งหมดเนี่ยสามารถเอาจากรพสตได้เป็นข้อมูลมือสองนะครับผม ครับ ผลกระทบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ นะครับ ก็ถ้ามีเพิ่มเติมให้ใส่เพิ่มเติมนะครับผม ด้านสังคมแล้วก็ด้านเศรษฐกิจนะครับ ส่วนเศรษฐกิจนี้ท่านก็ใส่มาแล้วว่า ค่าใช้จ่ายในการซื้อผักบริ เพื่อบริโภคนะครับ เฉลี่ย ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มต้นทุนในการปลูกผักและเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ถ้ามีเพิ่มเติมในมากกว่านี้ก็ พิมพ์เข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของสาเหตุของปัญหาหรือราก รากของต้นไม้นะครับ ก็ อย่างที่ได้บอกเมื่อสักครู่ว่า ข้อมูลที่คีย์เข้ามาในระบบของ Google Form นั้นจะมีอยู่แค่ ด้านละหนึ่งข้อนะครับ ควรที่จะเพิ่มเติม นะครับ เพื่อ ประกอบการดำเนินกิจกรรม แต่ถ้าบ่งบอก แต่ถ้าเราบอกว่าสาเหตุของปัญหาเรื่องของพฤติกรรม ตลาดในชุมชนมีการขายผักมากมายโดยไม่ทราบว่าที่มาของปลอด สารเคมีก็คือแสดงว่าคนในชุมชนไม่ทราบ ไม่ทราบว่าผักมาจากไหน ทีนี้วิธีการแก้ปัญหา สำหรับพฤติกรรมนี้ก็คือ เราก็แค่ไป ไปอบรมเรื่องของ คนขายผัก แสดงว่ากิจกรรมนี้ ถ้าอบรมการขายผัก คนขายผักอย่างเดียว ก็จบใช่ไหมครับ ทีนี้ ผมมีตัวอย่างและก็มีมีมีทฤษฎีที่จะให้เราเชื่อมโยงกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอ้รากของต้นไม้ปัญหานั่นก็คือเราเราจะคิดว่ามันเป็นปัจจัยกำหนดปัญหาสุขภาพนะครับ จะมีด้านพฤติกรรมที่ต้องไปดูเรื่องว่าพฤติกรรมด้านด้านของบุคคลเนี่ย ความรู้ อะไรที่รู้รู้ไม่ถูกหรือไม่รู้นะครับ นะครับ หรือรู้แล้วแต่ไม่สนใจให้ใส่ครับ อย่างเช่นคนในชุมชนไม่มีความตระหนักในการ บริโภคผักที่ปลอดสารพิษ ความเชื่อความตระหนักเนี่ยต่อปัญหาครับ วิถีชีวิตประจำวัน ก็คือมีการซื้อผัก อย่างเดียวไม่มีการประกอบนะครับ ไม่มีการผลิตเองนะครับ งานหรืออาชีพที่ทำมีผลต่อพฤติกรรมดังกล่าวหรือไม่นะครับ อันนี้ในส่วนของพฤติ สาเหตุปัญหาจากพฤติกรรมบุคคลนะครับ ในส่วนที่สองคือสาเหตุปัญหาจาก สภาพสังคมนะครับผม ก็ให้ใส่ระบุนะครับเข้าไปว่าลักษณะ วิถีคนในชุมชนนะครับ วิถีปฏิบัติของกลุ่มครอบครัวที่เกี่ยวข้องก็คือที่เกี่ยวข้องไม่ถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องการปลูกนะครับ และก็บริโภคผักนะครับ การจัดการของชุมชนรูปแบบกลไกการส่งเสริม หรือรูปแบบการเฝ้าระวังมีหรือไม่มีอ่า มีการวางแผนการยอมรับและปฏิบัติตามกติกาชุมชนไหม มีกติกาชุมชนในเรื่องนี้ไหม ถ้าไม่มีให้ใส่นะครับในเรื่องของเอ่อสภาพสังคมไม่มีใคร ผู้นำก็ไม่ได้พูดถึงไม่ได้เห็นความสำคัญในเรื่องของเอ่อการบริโภคผักที่ปลอดสารเคมีอ่าก็จะใส่ในส่วนของ เอ่อสภาพสังคมนะครับ ในส่วนของกายภาพจะมีเรื่องของสถานที่นะครับ ร้านค้านะครับ ร้านค้าเนี่ย ไม่สามารถขาย ผักที่ปลอดสารพิษได้ เพราะมีราคาแพงอ่าอันนี้ก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ไม่มีแหล่งปลูกผักเป็นศูนย์กลางประมาณนี้นะครับ แล้วก็สาเหตุจากระบบที่เกี่ยวข้องหมายถึงว่ากลไกนะครับ กลไกในส่วนนี้ ระบบระบบหรือว่ากลไกนี่ก็จะเป็นกลไกภาครัฐก็ได้นะครับ หรือว่ามีเอกชนเข้ามาขาย ผัก ที่มีสารพิษนะครับ ก็ใส่ในส่วนนี้เช่นหน่วยงานราชการไม่ได้ให้ความสำคัญ หน่วยงานราชการต้องระบุเลยนะครับ เป็นเรื่องของอบต.หรือรพสต.หรือการ กรมการเกษตรหรืออะไรนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ให้ใส่ในส่วนนี้นะครับ เราจะได้แก้ปัญหาไปถูกจุดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ ชีตแรกที่เกี่ยวกับ ต้นไม้ปัญหานะครับ ส่วน ชีตที่สอง สาม สี่ ชีตที่สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ผมให้จะให้ไปดูบันไดขั้นที่สี่ก่อนนะครับ บันไดขั้นที่สี่ของม่งเตี้ยนะจะดู จาก Google Form ที่บันทึกเข้ามา บอกว่าจะต้องการให้เกิดศูนย์เรียนรู้นะครับ ผมก็ได้ใส่กลุ่มผลลัพธ์ที่สี่เกิดศูนย์เรียนรู้ ทีนี้ อาจจะให้ทางพื้นที่นั้นวิเคราะห์สองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่า แรงเสริมที่จะทำให้เกิดศูนย์เรียนรู้นี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกตัวอย่างที่ใส่เข้ามาในขีดนี้ก็คือ มีบุคคลนะครับเป็นเกษตรกรผู้เริ่มปลูก ผักปลอดสารเคมีในโครงการโคกหนองนานะครับ ก็ใส่นะครับ ทีนี้ จะให้คิดต่อว่า เมื่อมีบุคคลต้นแบบในเรื่องของ ปลูกผักแล้วเราจะต้อง สิ่งที่ต้องทำเพื่อเพิ่มแรงนะครับ เพื่อเพิ่มแรงเสริมในส่วนของ บุคคลต้นแบบดังกล่าวนี้ทำอะไรบ้างกับเขา เช่นนำบุคคลดังกล่าว นะครับ บุคคลต้นแบบ มาเป็นวิทยากรนะครับ อ่า อ่านะครับ ทีนี้ นะครับสิ่งที่ต้องจัดกลุ่มเพื่อเพิ่มแรงเราจะทำให้เกิดกิจกรรมนี้ได้อย่างไรนะครับผม ก็ต้องให้บุคคลดังกล่าวบรรยายนะครับผม ซึ่งการบรรยายเราจะต้องตั้งชื่อกิจกรรม ก็จะเป็นกิจกรรมอบรม ให้ความ